ครับสวัสดีครับวันนี้เราพา Honda City นะครับคันนี้ก็เวลา 9:30 นมาเทสรถนะครับ สอบถามลูกค้าเข้ามากับอาการอะไรครับ
เครื่องสั่นแรงครับสั่นแรงมากแล้วก็ดับกลางอากาศ2 รอบ
ตอนนี้หลังจากเราเทสแล้วเป็นไงบ้าง
มาวันนี้ โอ้ต้องขอบคุณพี่อเนกมากเลยครับจบครับจบจริงๆครับ เหมือนเราวิ่งน้ำมันเลยแตะติดตีน นะฮะ ต้องขอบคุณมากเลยครับจบแล้วครับนะ สบายแล้วครับสบายใจ
โอเค
นะครับมาที่นี่จบครับจบเลย นะครับทุกอย่างปกติแล้วครับ ขอบคุณพี่อเนกมากเลย
ครับครับ
ขอบคุณจริงๆครับจริง
ครับ
ครับมาได้เลยครับอันนี้ผมไม่ได้โปรโมทให้นะอันนี้จากตัวผมเลยนะครับถ้าคนไหนนะครับถ้ารถ Honda City ถ้ารถรุ่นเดียวกับผมเนี่ยถ้าเกิดมีปัญหามาได้เลยครับผมการันตีได้เลยว่าทุกอย่างจบครับ เหมือนใหม่เด๊ะ
โอเคครับคันนี้ก็เป็น Honda City นะครับลูกค้ามาจากบางบัวทอง ไมล์ 300,000 กว่าแล้ว ก็มีอาการเครื่องยนต์สะดุดลูกค้าบอกไปเมื่อวันที่ 6 ไปหาช่างมาแล้วไม่หาย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าปัญหานี้เกิดจากอะไรเดี๋ยวเราไปฟังเสียงท่อกันนิดนึงครับ โอ้โห ฟังจากท่อก็รู้แล้วนะครับนี่ บึบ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  นี่อาการหัวฉีดเสียนะครับอาการนี้ อ่ะเดี๋ยวเราจะ ลองกันหน่อยอ่ะลูกค้าลองค้ามือมาลองตรงนี้ บอกความรู้สึกผมหน่อย
อือหือ
เป็นไง
วึบวึบวึบเลยครับร้อนครับร้อน
ร้อนไหม อ่ะโอเค
มันเหมือนมันเดินสะดุดแค่
ร้อนเนาะ ครับเดี๋ยวเราจะล้างหัวฉีดกัน
ครับสวัสดีครับวันนี้จะมาล้างหัวฉีด Honda City นะครับ จอดอยู่นู่นนะครับ ค้ามาจากบางบัวทองนะครับเครื่องมีอาการอะไรบ้างนะครับ
เครื่องสะดุดครับแล้วก็ดับกลางอากาศ
เครื่องสะดุดนะครับแล้วก็ดับกลางอากาศ ก็เดี๋ยวจะเริ่มล้างน้ำที่หนึ่งกันนะครับ ก็ที่เห็นนะครับก็จะมีหัวที่4รั่วนะครับลูกค้ามาดูหัวรั่ว1หัวนะครับหัวที่4เดี๋ยวต้องเปลี่ยนนะครับ เนี่ยเห็นไหม
อ๋อรั่วนี่แสดงมันไม่ฉีดใช่ไหมคือมันรั่วลง
รั่วตลอด ไม่คือมันจะเปิดตลอดครับไม่ปิดเลยอันนี้จะหัว1
อืม
2 3จะเปิดปิดเปิดปิดนะครับแต่ว่าหัวนี้จะเปิดตลอด
ครับ
ก็เดี๋ยวจะต้องเปลี่ยน1หัวครับ โอเคครับเดี๋ยวทำการแก้ไขก่อนนะครับ ครับสวัสดีครับก็ตอนนี้เราทำการแก้ไขหัวที่4แล้วนะครับก็คือหัวนี้ที่รั่วนะครับ ก็นี่นะครับหัวที่รั่วที่ถอดออกมา ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มกันล้างน้ำที่1นะครับ จะเริ่มล้างกันนะครับ ก็จากที่เห็นนะครับ ก็ทำการแก้ไขแล้วนะครับทำงานได้ปกติ ก็เดี๋ยวเราจะล้างกัน 2น้ำนะครับ น้ำแรกก็จะล้างกัน300ครั้งนะครับ น้ำที่2ก็อีก300ครั้งก็เป็น600ครั้งพอดีนะครับ ก็ล้างเสร็จแล้วเราจะมาดูการอีกทีนะครับ เดี๋ยวรอดูการน้ำที่2นะครับ ว่าสะอาดขึ้นไหมแต่จากที่ดูนะครับ ก็ ไม่มีคราบสกปรกนะครับ ค่อนข้างจะใสมาก ก็เดี๋ยวล้างเสร็จแล้วรอดูน้ำที่2นะครับ ก็สวัสดีครับ อันนี้เป็นการล้างน้ำที่2นะครับ อันนี้เป็นสภาพน้ำที่1นะครับ ก็จากที่เห็นนะครับ ค่อนข้างจะสะอาดมาก ก็เดี๋ยวเราจะรอดูน้ำที่2นะครับ ก็เดี๋ยวน้ำที่2เราจะล้างกันอีก300ครั้งนะครับ ครั้งละ150ก็2ครั้งนะครับ ก็จากที่ดูน้ำที่1ก็ไม่สกปรกนะครับ น้ำที่2ก็น่าจะไม่มีคราบอะไรแล้ว แต่ก็จะล้างกันอีก2ครั้งนะครับ เราจะเริ่มล้างกันนะครับ ก็หลังจากแก้ไขหัวที่4นะครับ ที่มีอาการรั่วก็หัวอื่นๆก็ทำงานได้ปกตินะครับ 1 2 3 ก็เดี๋ยวล้างเสร็จแล้วดูอาการอีกทีตอนประกอบนะครับ ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้จะมา test เครื่อง test คอย Honda City นะครับ จะเริ่ม test คอยตัวที่1ครับ ก็ทำงานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวจะไป test รั่วกันต่อ จะเริ่ม test รั่วตัวที่1นะครับ ก็รั่วนะครับ รั่วค่อนข้างแรงนะครับ ตัวที่1
ครับสวัสดีครับคันนี้ก็เป็น Honda City จากบางบัวทองนะครับ ตอนนี้เรา ล้างหัวฉีดเรียบร้อย เดี๋ยวเรามา test รั่วกันนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ฉ่ำๆอย่างนี้เลยรั่วบอกให้รั่วเลย โอเคนะครับ ไม่มีฟองอากาศออกมาไม่มีรั่ว ถือว่าเรียบร้อย โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไป test รถกันครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราพา Honda City นะครับคันนี้ก็เวลา 9:30 น.มา test รถนะครับ สอบถามลูกค้าเข้ามากับอาการอะไรครับ
เครื่องสั่นแรงครับ สั่นแรงมาก แล้วก็ดับกลางอากาศ2รอบ ครับ
ก่อนมานี่ไปทำอะไรมาบ้างครับ
ก็ เปลี่ยนหัวฉีด2หัวครับ แล้วก็ เขาช่างคนเก่าเขาบอกว่าหัวเทียน รั่วหัวเทียนเปลี่ยนหัวเทียนใหม่ นะฮะ คอยหัวเทียนด้วย แล้วก็เปลี่ยนมาแล้วก็ อาการก็ยังไม่หาย ผมก็ไปลองไปเทสกลับกลายเป็นว่าดับกลางอากาศ2รอบ ผมก็เลยต้องมาหาช่างอเนกเนี่ยนะครับ
ตอนนี้หลังจากเราเทสแล้วเป็นไงบ้าง
มาวันนี้ โอ้ต้องขอบคุณพี่อเนกมากเลยครับจบครับจบจบจริงๆครับ
รอบตอนไปจอด
ก็ประทับใจ
เป็นไงตอนไปจอด
สั่นครับสั่นมาก
ไม่ตอนหลังจากเราแก้ไขแล้วไปจอดแล้วเป็นไงนิ่งไหม
นิ่งนะครับนิ่งแล้วตอนนี้ทุกอย่างโอเคหมดแล้วครับนิ่งเลยจบทุกอย่างจบ
รอบสูงเป็นไงบ้างครับรอบสูง
รอบสูงก็โหแตะนี่ปื๊ดปื๊ดเลยครับแล้วก็คือพูดง่ายเหมือนเราวิ่งน้ำมันเลย แตะติดตีน นะฮะ ต้องขอบคุณมากเลยครับจบแล้วครับนะ
เครียดไหมไปซ่อมมาแล้วไม่หาย
โอ้โหผมนอนไม่หลับอยู่คืนนึง <laughs> นอนไม่หลับทั้งคืน
ตอนนี้เป็นไงนอนสบายแล้ว
สบายแล้วครับสบายใจ
โอเค
นะครับมาที่นี่จบครับจบเลย นะครับทุกอย่างปกติแล้วครับ ขอบคุณพี่เอกมากเลย
ครับครับ
ขอบคุณจริงๆครับจริง
ครับ
ครับมาได้เลยครับอันนี้ผมไม่ได้โปรโมทให้นะอันนี้จากตัวผมเลยนะครับถ้าคนไหนนะครับถ้ารถ
อ่า
Honda City ถ้ารถรุ่นเดียวกับผมเนี่ยถ้าเกิดมีปัญหามาได้เลยครับผมการันตีได้เลยว่าทุกอย่างจบครับ เหมือนใหม่เด๊ะ
อืม
ขอบคุณมากๆครับ
ครับขอบคุณลูกค้าครับโอเคขอบคุณนะครับ
ครับครับ ครับ
Honda City นะครับ คันนี้มาจากบางบัวทองกับอาการเครื่องยนต์สะดุด ลูกค้าก็ไปซ่อมมาแล้วด้วย ไม่จบว้าวุ่นเลยทีนี้ ก็มาแก้ไขที่ร้านเราเรียบร้อยเดินทางปลอดภัยครับลูกค้า